เนี่ยฝั่งด้านซ้ายมือผมก็จะเป็นท่าเรือของราชาเฟอร์รี่นะครับ ส่วนถนนที่จะไปหาดนางกำเนี่ยก็จะอยู่กำแพงติดกับกำแพง ของท่าเรือเลย ก็จากนี้จะไปออกหาดนางกำได้ ไปออก เขาหัวบอลได้ไปออกขนอมได้ไปออกถนนเลียบหาดได้นะครับเส้นนี้นะ มันเป็นทางลัดเราไม่ต้องอ้อมไปถนนใหญ่ ทะเลอีกแล้วมาเจอหาดอีกแล้ว ที่ ท่าเรือราชา นะครับ ซ้ายมือเป็นท่าเรือราชาเลยนะที่ว่าเรือจอดเลย ป้ายยินดีต้อนรับหาดนางกำ เนี่ยโซนนี้โซนหาดนางกำแล้ว ก็เดี๋ยวจะไปให้ถึงจุดที่ว่าจะเช็คอินกัน เนี่ยทั้งโซนนี้คือหาดนางกำหมดเลยนะตรงไหน สวยก็แวะได้นะครับแวะได้หมดเลย นี่ก็เป็นโซนหาดนางกำ เนี่ยซ้ายมือผมนะตรงนี้เป็นจุดที่ว่าว่าง แวะนั่งพักได้นะ ซ้ายมือ ก็มีต้นไม้มีร้านอาหาร มีส้มตำอะไรอย่างนี้ขาย จุดที่ว่าเมื่อกี้นะครับ เข้ามาด้านในอีก ไปถามเพื่อนก่อนเพื่อนจะไปไหน เพื่อนจะมาทานลูกแขวงเผาไหมอะ ไปเลยเหรอ ไปนู่นเลยเหรอ ไปเลยนำไปเลย ตอนนี้ หาดนางกำนี่แบบมีของกินนะ มีส้มตำมีร้านอาหารมีซีฟู้ด นะครับ ถ้าว่าจะมาพาเด็กๆมาเล่นน้ำทะเลเนี่ยแนะนำหาดนางกำ แหลมทวดไม่มีอะไรนะครับแหลมทวดเป็นท่าเรือ นะครับ ไม่แนะนำให้ไปนะแหลมทวดมันไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวมันไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวมันเป็นแค่แบบ เป็นท่าเรือนะครับให้กับคนที่เขาทำงานแบบว่าเรือน้ำมันอะไรแบบนั้นแหละมาขึ้นเรือลงเรือ ครับก็มาหาดนางกำดีกว่า ครับ วิวบรรยากาศท้องถนนก็เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ นี่มันหาดนางกำหรือหาดแขวงเผา ไปนู่นนะ
เออนั่นไม่ได้
ไปตรงนู้นนะ
เออ
มันเหมือนหาดมันเหมือนแขวงเผาเลยนะ
ฮะ
ว่ามันเหมือนแขวงเผาเลยนะ
จะเอาไอ้เข้านี่ออกแป้งเข้าเลยนี่
<laughs> ครับหรือเข้าเนี่ย ไปได้ไหม ไปได้ ท่าเรืออีกแล้ว หาดนางกำ มาแวะเช็คอินนะครับ เช็คอินนานไม่ได้ร้อนไม่มีที่ร่มเลย มันเป็นเหมือนท่าเรือ เรามอเตอร์ไซค์ขับเข้ามาได้เลยนะน้ำแห้งนะ ไปสุดครับผม สุดแล้ว สุดแล้วจอดรถดีกว่าไปถ่ายรูปรถด้วย
แป้งเป้าจัด
เออ
แป้งเป้า
แกว่งเป่าเลยอ่ะ ข้ามมาเลยเดียวเอานี่เคว้งเป่ามันมารู้เคว้งเป่าไหมอันนี้ไหนเดียว นี่ก็ทำอันนี้ทีอันนี้ไม่ฮิตนึงนะ ไอ้นี่ไอ้ทุ่นลอยน้ำนี่
ตรงไหนว่าต้นไม้ริมน้ำวะนี่นะ
นะ
แต่ที่ข้ามเลยพี่วะ
ถ่ายรูปน้องเทาหน่อย นี่ไหนอ่ะนี่ต้นไม้นี่เหรอ หนามมันแห้งเหรอ ลงไปได้ไหมอ่ะเนี่ย สะพานมันลงไปได้ไหมนะ ทำไม สะพานมันลงไปได้เหรอ
ก็มาตรงนี้มันตรงไหน
เดี๋ยวต้นไม้ในน้ำมันนะ สะพานมันพังแล้วอ่ะไปได้ไหมอ่ะ
มันเป็นสะพานตรงนู้นอยู่จริง
ไว้ใจไหม
เดี๋ยวมาก็แกเปียก
มันไว้ใจได้ใช่ไหม
มันจะได้ไหม
ไอตอนลงลงอะไรมาตอนขึ้นเลยเดี๋ยว หาดแขวงเป้า สวย บรรยากาศประมาณนี้เลยครับ สวยไหม คือตอนนี้น้ำมันลงอะครับ ความจริงหาดนางกำนะจุดเด่นของหาดนางกำก็คือต้นไม้ เนี่ยที่อยู่ตามเนี่ยแล้วก็น้ำทะเลมันจะไปอยู่ เรียกว่ายังไงนะเหมือนว่าต้นไม้มันจะอยู่ในน้ำ อันนี้คือจุดที่ว่าเขามาเช็คอินหาดนางกำนะต้นไม้ชนฝั่งนู้นมันจะอยู่แต่ว่าตอนนี้น้ำคือ น้ำลงแบบว่าเยอะมาก นี่ เห็นไหมตรงกลาง